สวัสดีครับกวาง
สวัสดีค่ะพี่ขวัญ
สวัสดีค่ะน้องกวางสบายดี
สวัสดีครับ
วันนี้น้องกวางอยู่กับพี่ขวัญแล้วก็พี่โก้พิวนะคะ
เรื่องที่น้องจะเล่าให้ฟังคือหลอนตอนหลอนสามทุ่ม
ค่ะ ค่ะ
เออ
คือมันไม่ใช่เรื่องของหนูค่ะพี่โกพิวเป็นเรื่องของพี่ไรเดอร์นี่แหละเขามาเล่าให้หนูฟังอันนี้เจ้าตัวยังนั่งอยู่กับหนูนะคะ
เอาเหรออยู่ข้างๆใช่ไหม
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะอยู่ข้างๆเลยก็นั่งฟังหนูเล่านี่แหละ
อ๋อ
ก็คือเรื่องมันมีอย่างนี้ค่ะพี่โกพิวคือเมื่อ
ครับ
ครับ
หกปีที่แล้ว พี่เขาเนี่ยได้ไปเช่าบ้านที่หมู่บ้านหนึ่ง
ครับ
ในจังหวัดระนองเนี่ยค่ะ
ครับ
อืม
เนาะ แล้วคราวเนี้ยก็คือเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งอะค่ะมี
อืม ครับ
พี่คนหนึ่งแต่ถ้าพูดชื่อไปก็มีคนรู้จักแต่ว่าหนูขอปิดปิดชื่อนิดนึงนะคะก็
ได้
ครับ
ค่อนข้างแบบเป็นคนรู้จักในวงการเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆ ๆๆ ครับ ได้ครับ
เนาะก็คือพี่คนเนี้ยค่ะก็เราก็ไม่รู้ว่าเขามี เหตุอะไรเกิดขึ้นกับเขาอะค่ะอยู่ๆเขาก็ปิดชีวิตตัวเองโดยที่ แล้วคราวนี้ค่ะคือกิจวัตรประจำวันของพี่เขาอะคือตอนสามทุ่มเนี่ย
อืม
พี่เขาจะออกไป ปัสสาวะ
อือหือ
ครับ
ตรงต้นกล้วยต้นมะม่วง
อือหือ
อา
ค่ะก็คือจะต้องออกไปฉี่ตรงเนี้ย ทุกสามทุ่มของทุกวัน
ครับ
ครับ
คือตอนที่แกยังมีชีวิตอยู่นะคะ
อืม
หลังจากที่แกปิดชีวิตตัวเองอะค่ะพี่พอแกเสียไปแล้วเนี่ย ทุกคนก็ทราบนะคะ ว่าแกเนี่ยเสียไปแล้ว
อืม
อืม
แล้วเป็นอย่างเงี้ยค่ะคือสามทุ่มเนี่ยพี่เขาก็ออกมาทำภารกิจของเขาเหมือนเดิมคือ เดินออกมาปัสสาวะตรงนั้น
ครับ
แล้วทุกคนนะคะก็จะคือคนในนั้นอ่ะพี่พอเขาได้ยินอ่ะเขาก็ปิดบ้านหนีนอนกันไปเลยอ่ะ
อืม
อ่าเป็นแบบเนี้ยค่ะเป็น สิบห้าวันได้พี่ประมาณครึ่งเดือนนะพี่เขาเล่าให้ฟังก็
อืม
ครับ
เป็นแบบเนี้ยไปประมาณครึ่งเดือน
อืม
เขาก็แบบเหมือนพี่เขาก็เริ่มทนไม่ไหวแล้วอ่ะมันครึ่งเดือนแล้วอ่ะพี่คือปกติเจ็ดวันก็ได้แล้วมั้งอะไรประมาณเนี้ยเจ็ดวันก็น่าจะแบบไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคะถ้าถ้าแบบไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พี่คนที่เล่าให้หนูฟังอะค่ะ
อ่า
อ่ะเขาก็เดินเข้าไปถามพี่คนที่เขาเสียไปแล้วอ่ะ
อ่า
อืม
ก็เห็นเขาออกยังออกมาฉี่อยู่ไงพี่เขาก็เลยแบบคือเขาไม่ไหวแล้วอ่ะเขาก็เดินออกไปเนี่ยค่ะไปฉี่ข้างๆเขาเลย
ครับ อ่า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 
ก็ถามพี่สบายดีไหม
ครับ
อืม
ค่ะไอคนนั้นก็บอกค่ะครับครับเนี่ยสบายดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือด้วยนิสัยเดิมๆของเขาเอ่อรู้สึกว่าพี่เขาจะเป็นคนแบบนิสัยออกนักเลงนะพี่พูดจริงทำจริง
อื
อ่า
มครับ
แล้วคราวเนี้ยพอพอบอกว่าเออสบายดีพี่เขาก็ตอบกลับไปว่าผมว่าพี่อะไม่สบายแล้วนะ
อ่า
อ้าว
<laughs>
เออ
แล้วคราวเนี้ยค่ะคือคนนั้นเขาเขาก็แบบเหมือน เขาก็เอ้ยอะไรอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
ก็คือโมโหใส่
ครับ
พี่เขาก็ไปบอกเลยบอกพี่พี่อย่าตายไปแล้วนะ
เออ
เออ
อ่าอ่าอ่า
อ่าเขาก็ยังไม่รู้ตัวนะเขาก็ยังไม่รู้ตัวเขายังไม่เชื่อนะพี่เขาก็ท้าเลยเขาเขาบอกว่าอะไรนะถ้าถ้าเขายังไม่ตายอ่ะ
เออ
เดี๋ยวพี่คนที่ไปถามอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อือ ๆ ๆ
อ่าแล้วคราวนี้เขาก็เหมือน ครั้งแรกเขาก็ยังไม่เชื่อพี่ก็ยังไม่มีอะไรพอครั้งที่สอง
ครับ ครับ
พี่ก็ไปถามอีก ก็เหมือนเดิมค่ะเขาก็ท้ามาแบบ
เออ
เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวจะกลับไปดูที่บ้าน
ครับ
เดี๋ยวถ้ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวจะยิงแล้วพี่คนที่เสียไปแล้วอะค่ะเขาพูด
จะยิง
อืม
เออ
เดี๋ยวมึงโดนกูแล้ววันเนี้ย
เออ ๆ ๆ
เขาก็กลับเข้าไปที่บ้าน
ครับ
เขากลับเข้าไปพี่เขาก็ไปเจอโกศเจอรูปเนาะรูปหน้าศพอะค่ะ
อืมอืมอืม
เออ
เจอโกศโกศกระดูกเขาอะพี่ในบ้าน
ครับ
อ่าเขาก็เลยเพิ่งจะรู้ตัวตอนนั้นนะคะว่าเขาอ๋อเขาเสียไปแล้ว
อ้าว
ครับ
ใช่พี่แล้วคราวเนี้ยที่มันพีคกว่านั้น <laughs> คือพี่คนที่เสียไปแล้วอะมาหาพี่คนที่คนที่เล่าให้หนูฟังอะค่ะ
คือ อ่า
มาหาที่หน้าบ้าน
เออ
แล้วก็มาขอบคุณนะพี่มาขอบคุณว่าเออขอบคุณมากนะที่บอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวนะกวาง
เล็กน้อย
ก็คือพี่คนที่เล่าให้หนูฟังที่อยู่ข้างๆตอนเนี้ยเขาก็รู้ทั้งๆที่รู้ว่าคนนั้นก็ตายแล้วก็ยังกล้าเดินไป
อืม
ๆรู้พี่รู้ทั้งหมู่บ้านเลยว่าเขาตายไปแล้วอะ
คุยกันอีก เออแล้วแต่ว่าแต่ว่า
แต่ด้วยความกลัวไงพี่ขวัญ
อ่า
คือ คนเรามันกลัวมันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะพี่ใช่ไหม
ครับ ครับ
อือ ๆ
เออก็เลยต้องแบบวัดกันไปเลยอ่ะ
เฮ้ย <laughs> แต่สุดท้ายแล้ววิญญาณของพี่คนนั้นที่เสียไปแล้วก็ยังมาขอบคุณพี่คนนี้
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเขามาขอบคุณแบบ ขอบคุณนะที่บอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ขวัญ
อ๋อ อ๋อครับเออถามจริงๆเหอะพี่เขาไม่กลัวใช่ไหม
โอ้ยพี่พี่เขาบอกว่าคิดคิดอารมณ์ประมาณว่าแบบเข้ามาในบ้านอะแล้วในซอยอะเหมือนซอยร้างอะพี่เขาปิดประตูเข้าไปในบ้านกันหมดอะ
อ่า
เออ
แล้วแล้วหมาหอนเออปกติอะพี่เขาให้ฟังว่าปกติอะหมาจะหอนประมาณทุ่มหนึ่ง
อ่า
ครับ
ตอนที่ว่าพี่เขายังมีชีวิตอยู่นะคะ
ครับ
อ่าแล้วคราวเนี้ยก็คือพอเขาเสียเนี่ย
อืม
หมาพี่หอนเป็นตั้งแต่ช่วงสามทุ่มนะคือจะหอนช่วงสามทุ่ม
ครับ ครับ
แล้วก็หอนกันมาเป็นทอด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 อย่างเงี้ย
อืม
พี่ขวัญ
อืม อือหือ
ใช่แล้วแล้วคราวเนี้ยค่ะเออแล้ว แล้วหนูก็ถามว่าเออพี่แล้วบ้านนั้นบ้านเขาเหรอพี่ก็บอกไม่ใช่บ้านเพื่อน
อืมอืมอืม
อืม
หนูบอกเอ้าแล้วแล้วเพื่อนน่ะเพื่อนเขาก็ออกไปเช่าบ้านข้างนอกอะไม่กล้าอยู่กลัว
อืมอืมอืม โอ้โหก็แสดงว่าพี่พี่คนที่เสียเนี่ยมาที่บ้านเพื่อนคนนี้แทบจะทุกวัน
ใช่ค่ะ คือยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมเลยพี่เหมือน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 แกไม่รู้ตัวว่าแกเสีย
อ๋อเหมือนตอนมีชีวิตอยู่ โอ้โห
ก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมขนาดออกมาฉี่ยังออกมาฉี่เวลาเดิมเลยพี่ขวัญแต่ว่าฉี่อ่ะไม่มีน้ำนะพี่คือมามาทำท่ายืนฉี่อ่ะเหมือนเข้ามาฉี่อ่ะ
ครับ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อนี่
อืม
ค่ะแต่แต่ไม่มีน้ำไม่มีไม่มีฉี่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ขวัญ
แส ครับ ครับก็แสดงว่าถ้าเกิดพี่พี่คนที่เล่าเรื่องให้กับน้องกวางฟังเนี่ย ถ้าเขาไม่เดินไปบอกวิญญาณดวงนั้น
ค่ะ ก็ยังทำอยู่ใช่
ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองตาย
ค่ะ
แล้วพอพอหลังพอหลังจากบอกแล้วพอพี่คนนั้นเขา
เออ
ค่ะ
กลับไปเห็นโกรธของตัวเองเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับหลังจากนั้นนะวิญญาณของคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขายังมาทำ กิจวัตรประจำวันเหมือนเดิมป่ะ
พอหลังจากนั้นก็คือไม่มีแล้ว
หายไปเลย
ไม่มีแล้วค่ะใช่ใช่
โอ้โห
นี่หนูยังนั่งนั่งถามกับแกเลยเนี่ยแกเพิ่งมาเล่าหนูตอนเย็นที่แกยังนั่งกับหนูอยู่เลยพี่ขวัญ
เอาเหรอ โอ้โหนี่สดๆเลยนะคุณผู้ฟังว่าผมได้ยินเสียงน้องกวางคุยกับพี่คนข้าง
เออ
โอ้โฮ ขอบคุณมาก ๆ ขอบคุณมาก ๆ น้องกวาง โอ้โฮ
ค่ะ
คือต้องบอกว่าเรื่องแบบเนี้ย เอาจริงนะ หลายคนอาจจะฟังแล้วมันรู้สึกเวอร์ หลายคนจะฟังรู้สึก
ครับ
เฮ้ย จริงหรือเปล่า แต่ผมบอกเลยว่าหลาย ๆ คนก็เป็นแบบนี้ หลาย ๆ คนก็เคยเจอแบบนี้ เพราะคนบางคนที่เสียชีวิตไปแล้ว ยังไม่รู้ว่าตัวเองตาย ยังกลับมาใช้ชีวิตเป็นประจำทุกวัน
ใช่
ทำภารกิจหรือว่าทำกิจวัตรประจำวันอะไรก็แล้วแต่
อืม
ทำอยู่ทุกครั้งเนี่ยก็จะมาปรากฏตัว ก็จะมาให้เห็น อะไรอย่างเงี้ย